จากหน้าไพ่นะ มีเป็นดินนะจบกันมังกรน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ แล้วก็ เอ่อไม่มีธาตุลมนะ เป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะนี่ก็หาธาตุลมอย่างเดียวนะ เด่นๆมีเป็น Devil มังกรนะ เท่านั้นเลยนะ แล้วก็ขัดธาตุลมนะ เอ่อจากหน้าไพ่นะมีไพ่คู่ขึ้นเลยนะ King of Cup กับ Queen of Cup เลยนะ เป็นคู่กันนะ เมื่อกี้เป็นเป็น Empress Emperor แต่นี่มาเป็น Queen ถ้วยกับ King ถ้วยเลยนะ เป็น Emotion นะ ประเภทเดียวกัน เป็นคนประเภทเดียวกันเลยนะเนี่ยก็เป็นไพ่คู่นะ คนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าปากหวานเป็นพ่อบ้านก็ได้นะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเอ่อเจ้าชู้อยู่นะ เจ้าชู้เงียบนะ แล้วก็เป็นคนที่ปากหวานก็ระวังนิดนึงนะ Justice นะ เหมือนตอนนี้นะ คุณหรือเขาคิดที่จะให้ความยุติธรรมหรือจะตัดสินอะไรบางอย่างหรือเปล่านะกำลังชั่งใจอยู่นะ เอาผ้าปิดตาเลยนะ ให้ความยุติธรรมแบบ ที่ว่าไม่ ไม่มีอคติก็ได้นะ ก็เลยต้องเอาผ้าปิดตานะ ยังคิดที่จะลงทุนนะ ในครอบครัวความสัมพันธ์นี้นะ เขามองคุณเป็นควีนเหรียญนะ แล้วก็สิบถ้วยนะ มองคุณเป็นครอบครัวนะ คิดที่จะไปถึงครอบครัวนะ ลงหลักปักฐานไปเป็น ครอบครัว มีชีวิตร่วมกันวางแผนลงทุนอยู่นะ ลงทุนกับคุณหรือลงทุนกับธุรกิจการงานที่เขามีอยู่ก็ได้นะ ก็มี Devil ขึ้นมานะ เขากำลังเหมือนกับว่าคิดอยู่นะ มี มีบ่วงนะ หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มันเป็นพันธะที่ทำให้เขายัง คง เอ่อตัดอะไรไม่ได้บางอย่างนะ เป็นกิเลสก็ได้นะ หรือเป็นเรื่องของรักต่างวัย นะ เป็นคนเก่าๆหรือเปล่านะ คุณอาจจะเป็นคนเก่าเขาก็ได้นะ แล้วก็จะมีการเอ่อกลับมานะ ถึงได้คิดว่าจะลงทุนไปต่อในความสัมพันธ์นะ แต่กว่าจะมานะนานนะ Knight of Pentacles นะ สามเหรียญนะมี การวางแผนอยู่นะ ต้องมีสามคนขึ้นไปนะ ถึงจะกลับมาได้นะ สิบเหรียญนะ เจ็ดกับสามบวกกันเป็นสิบเหรียญนะ มี การที่คิดว่า เอ่อ มีความผูกพันกันเป็นครอบครัวนะ สิบเหรียญ สิบถ้วยนะ ส่วนเจ็ดมาลบสามเหลือสี่เหรียญนะ ในตอนนี้นะ ก็มีความเรียกว่ากักกักพื้นที่ห่วงความโสดหรือว่าห่วงคุณก็ได้นะ ยังเสียดายในความสัมพันธ์นะ ก็เลยจะกลับมาอยู่นะ Devil นี่คือมีพันธะมีบ่วงกรรมก็เลยยังตัดคุณไม่ได้นะ ก็ผูกพันกันอยู่นะ อาจจะเป็นรักต่างวัยได้นะ รุ่นพี่รุ่นน้องก็ได้นะ หรือเป็นคนเก่าก็ได้นะ ถ้าไม่ใช่คนเก่าก็เป็นรักต่างวัยนะ คนใดคนหนึ่งอายุ ห่างกันมากกว่ากันนะ ผู้หญิงอาจจะโตกว่าผู้ชาย หรือว่าผู้ชายอาจจะโตกว่าผู้หญิงก็ได้นะ คือห่างกันเกินห้าปีสิบปีนะ แล้วก็หนึ่งเหรียญนะ เขา ยังนะมั่นคงอยู่เลยนะ หนึ่งเหรียญก็เพิ่งจะเริ่มต้นนะ แต่ว่าลงทุนเนี่ยลงไปเยอะอยู่นะ เจ็ดเหรียญนี่ถ้ารอ ผลนะนานอยู่นะ เขาก็ชั่งตาชั่งไว้แล้วนะ ว่าเลือกไว้แล้วนะน่าจะเป็นคุณแล้วให้คู่ขึ้นด้วยนะ ก็เรียกว่าเป็นน้องๆ Empress นะ สำหรับ Queen of Cup นะ ก็เขามองว่าคุณนาดูน่ารักอ่อนโยนนะ เหมาะที่จะอยู่ในครอบครัวเป็น เป็นเรียกว่าอะไรเป็นแม่นะ ดูแลครอบครัวได้นะ ดูแบบประมาณเอาทั้งเก่งนอกบ้านแล้วก็เก่งในบ้านด้วยนะ ทั้ง Queen of Cup กับ King กับ Queen เหรียญนะ Queen เหรียญนี่คือ จะเป็นเหมือนลักษณะของเจ้าของกิจการก็ได้นะ เป็นผู้หญิงที่ อยู่ level up จากเก้าเหรียญไปแล้วอีกทีหนึ่งนะเก้าเหรียญนี่ก็คือลักษณะของคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็ทำกิจการส่วนตัวนะก็มีเงินมีทองเองนะส่วนคนนี้นะเขาก็เรียกว่า คิดไว้แล้วนะว่าเลือกไว้แล้วว่าน่าจะเป็นคุณนะก็เลยชั่งใจนะว่าจะลงทุนกับคุณต่อนะส่วนการเงินก็กำลังดูอยู่นะแต่น่าจะช้านะเจ็ดเหรียญนี่เหมือนไปเทรดหุ้นทำอะไรอยู่หรือเปล่านะหรือลงทุนในด้านอสังหาอะไรหรือเปล่านะซึ่งมัน ได้เงินพอสมควรนะแต่ช้าอยู่นะ ด้วยเศรษฐกิจอะไรตรงนี้นะส่วนหนึ่งไม้นะก็เรียกว่ายังมีแรงดึงดูดต่อกันนะเป็นคู่ที่มีความ deep feeling ต่อกันนั่นเองนะจากไพ่ก็ดีหมดนะไม่ได้เสียอะไรมากแต่ Devil นี่อาจจะมีด้าน dark ด้านเทาที่เขาอาจจะรู้สึกว่า มันเขาอาจจะไม่พอใจบางอย่างก็ได้นะด้าน dark ด้านเทา Devil หรืออาจจะมีคนเข้ามาแทรกก็ได้นะ Devil คือการนอกใจคบซ้อนมีคนอื่นนอกจากคุณก็เป็นไปได้นะอาจจะเป็นคนเก่าๆหรือเปล่านะเพราะว่าหกถ้วยคือคนเก่าคนเก่าเป็นเป็นบ่วงเป็นกิเลสเป็นอะไรที่เขาตัดไม่ได้หรือเปล่านะถ้าเขามีคนปัจจุบันกับคุณแล้วคิดที่จะไปถึงครอบครัวแล้วนะก็อาจจะยังพะวงห่วงหน้าพะวงหลังนะก็ยังเสียดายหรือคิดถึงคนเก่าอยู่ก็เป็นไปได้นะไม่รู้คุณเป็นคนเก่าหรือคนปัจจุบันนะหรืออาจจะเป็นคนเดียวกันทั้งหมดก็ได้นะหรืออาจจะหมายถึงเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องตรงนี้ ก็ได้นะแต่ว่ามีไพ่คู่ขึ้นนะแล้วก็ตรงนี้ก็คือไปถึงครอบครัวนะก็คือสรุปเลือกมาแล้วนะโดยใช้ ผ้าปิดตาเลยนะก็จะให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะก็เรียกว่า แบบไม่ลำเอียงเลยนะ justice รวมๆก็เป็นประมาณ